หนังมันจุกด้วย
อืม บอกขาย เขาบอกไอ้นี่เลยอะ ถ้าบอกเป็นเนื้อปลาชะโดนี่ไปดีเอาแล้ว เอา โอ้ เบ็ดไม่ออกด้วยนะ มันตามไว
ตามไว
เออมันตามมาไว
เวน
โอ้ย
มึงอยากจะไปอยู่ในบุฟเฟ่ต์เหรอ
เออ
ฝนตกยับเลยครับพี่วันนี้ เมื่อวานด้วย
อืม
วันนี้ก็ตกตอนบ่ายแน่เลย
อืม เผลอจะไม่ถึงบ่ายเอาแต่เนี่ยดูมันช้ำๆเหลือเกินเลยเนี่ย <laughs> กลัวจะไม่ถึงบ่ายเอา กลัวจะเล่นเราแต่เช้าเลยเนี่ย เอา
โอ้ย
อะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ยมันก็น่าติดนะ ไหนขอดูหน่อยเกี่ยวฝังยังไง
ที่มันกัดไม่โดนเต็มตัวพี่
เออ อ๋อมันต้องเฉียงออกบนหน่อย มันไอ้นี่ออกข้างมากเกินไป มันออกข้างมากเกินไป อันนี้มันเดี๋ยวเลยไปก่อนมันตีง่ายกว่าเลยไปก่อนแล้วตีย้อนจะเข้าง่ายกว่า
มีตัวด้วยเหรอพี่
อืมมีตัวขยับอยู่
อุ้ย
นั่นเนี่ย ใช่เลย
มันก็ไม่ประกาศนะสิพี่อย่างเงี้ยหรือไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้ยเวน ตัวใหญ่ด้วยนะ
เออ อันนี้เข้ารูนั้นย้ำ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 เอาแล้วโอ้โห
ไม่โดนไม่โดนพี่
มันมักจะตุ้มเดียวหายซะด้วยดิ
รอ
เออ ถ้ามีโดนมักจะตุ้มเดียวแล้วหายเลยย้ำยังไงก็ไม่เอา ตรงเนี้ย ถ้าโดนก็โดนเลยถ้าไม่โดนย้ำยังไงก็ไม่เอา
โอ้แล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะพี่
มักจะ เออ ซ้าย เอาแล้ว โอ้โห อย่าเวลาแกว่งอย่าเอาปลายแกว่ง ให้แกว่งเฉพาะเหยื่อ ถ้าเอาปลายแกว่งมันรู้ วิ3 โลกว่านะ
เหรอ
เห็นตัวเห็นหัวเลย3 โลกว่าเมื่อกี้
ตามมาอีกอะพี่
โอ้โห เสียดาย
แต่มันไม่โดนเบ็ดเลย
มาแล้วโอ้โหใหญ่ด้วย โอ้ย
มันไม่ได้พี่เห็นป่ะจังหวะ
ใหญ่ด้วย มันไปสะดุดกิ่งไม้ไง จังหวะลากมาไปสะดุดกิ่งไม้ไง
พี่ว่ามันจะเอาอีกอะ
ไม่แน่ว่ะ ใหญ่ด้วยโอ้โหแม่ง ตัวเมื่อกี้ต้องเกิน4แน่ๆอ่ะ มันปลาแตกว่ะ <laughs> อีกทีดิ เหมือนปลาแม่งหึ่มหึ่มแตกออกมา เอาแล้วอู้ว่าแล้วมันมีขยับ ว่าแล้วปลามันหึ่มหึ่มอยู่อะตอนตีใบไม้แหละ วัดไฟไปนิดหนึ่ง โอ้โห ตอนตีใบไม้แรก เห็นลูกปลามันหึ่มหึ่มอยู่ไง ว่าแล้วเหมือนมีตัว
พี่ว่ามันจะกัดอีกอะ
ไม่แน่ไม่แน่อาจจะเอา เน้นซ้าย เห็นรู
เป็นนี้พี่แป๊บนึง
ยิงยาวไปข้างใน เอาละพอแล้วพอแล้วไม่ต้องย้ำแล้วพอแล้ว
เหมือนเดิม
ฮะ
เข้าไปนี่ผมต้องกดฟรีละปูนพี่มันเข้าไปเสา
เอายังอยู่เหรอ
กดอยู่กดอยู่ยังอยู่
อ๋อนึกว่าหลุดไปแล้ว อ่ะไม่ทัน
อืม
โอ้โห ใหญ่ด้วย ไม่ทัน เฮ้
ขาดเพราะอะไรไม่รู้เลย
PE อยู่แล้ว
เนี่ยพี่ดูลอกเป็นไรไม่รู้
ฮะ
อยู่ดีๆ เหมือนจะดึงไม่ออกเมื่อกี้
ทำไม เบรกแข็งไหม
ไม่แข็งเนี่ยดู
แต่เมื่อกี้
เนี่ยตัวใหญ่พี่
กด เมื่อกี้กด free spool ไม่ทัน
กดทันแล้วรอบแรกแต่พอรอบสองจะกดใหม่
เออ
จะดึงใหม่
ไปประมาทไปหน่อย
ประมาณอัตราทดลอก
ฮ่า
โอ้โหแม่งไอ้นี่ดิพี่มันไม่ใช่มันไอ้นี่มันพูดปูน
ขูดปูนไง โคตรมันพลาดเสาอยู่แล้ว
3-4 โลได้ไหม
3-4 โล เกิน3แน่ๆอ่ะ
เบรกแม่งอ่อนไปด้วย
อืม